แต่พวกมันเงียบ ไอ้ลิ้มไม่เห่าครับท่านผู้ชม ครับเห็นไหมไอ้พวกที่มีแผลเยอะๆอย่างที่ผมพูดนะครับ ผมจะทวงนะ600,000 กว่าล้านในชวนต้องรับผิดชอบพี่น้องช่วยกันทวงครับ พวกเราเป็นหนี้เป็นสินก็หนี้ปลสนั่นแหละพี่น้อง ที่บอกว่าจ่ายหนี้จ่ายดอกเบี้ยทุกปีนะครับ ดอกเบี้ยมันปีหนึ่งครับหลายหมื่นล้านครับท่านผู้ชม แต่พวกมันเงียบ ไอ้ลิ้มไม่เห่าครับท่านผู้ชม เห็นไหมคดีกระจอกทั้งนั้นเลยครับ นะ ถ้าท่านฆ่าประชาชนเมืองหลวงนะครับ <laughs> เหมือนกับพิสิทธิ์สุเทพครับสั่งฆ่าประชาชนอย่างนั้นนะครับท่านจะมีชีวิตเหรอครับ เห็นหรือยังครับ แต่คนพวกนั้นทำไมถึงรอด เพราะว่ามันรักษาอำนาจมันไว้ครับ นะ นี่แหละครับ พวกเรามาครับ จัดเลยท่านองค์อิงจัด โพก็นะครับอันดับหนึ่งตลอดครับโพ <laughs> จตุพรเลิกข่าวเถอะน้องไม่มีราคาครับ นะขนาดลูกพี่มึงไอ้ลิมมันยังหงายท้องแล้ว มึงจะมีราคาอะไรแหละครับไอ้นกเขาอย่างนี้พวกเนรคุณทั้งนั้นแหละครับผม เนรคุณเผาบ้านตัวเองครับ นะ เผาบ้านตัวเองได้ประโยชน์ท่านทักษิณเคยยัดไง <laughs> วันนี้มันเลี้ยงไม่เชื่องครับแล้วก็ไม่ให้อะเคยโยนไง <laughs> ไปหาท่านทักษิณก็นะครับขอตำแหน่งหน่อยนาย <laughs> ไม่ได้ตำแหน่งขอเงินหน่อยนายท่านก็รำคาญเดี๋ยวก็ไปไปไปไหนก็ไป ถ้าเป็นลูกเป็นหลานเรานะท่านพี่น้องนะ <laughs> มึงไปเลยโกรธสิครับ นะโกรธ ท่านก็คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานไม่รู้นะถ้ารำคาญไง ไปเมื่อไหร่ก็นายขอเงินหน่อย ขอกล้วยหน่อย <laughs> จตุพรมันจะมีราคาอะไรครับแลมโบ้จตุพรครับเป็นไง นะ ทำไมณัฐวุฒิเขาถึงอยู่ได้จตุพร นะ เขาทำไมถึงอยู่ได้เพราะว่าเขาไม่เนรคุณเหมือนมึงไง นะ ยิ่งไปเดินตามตูดไปนั่งคุกเข่ากราบโพธิรักษ์นะมึงจบเลยชีวิต นะใครจะไปเดินตามตูดมึงล่ะครับ นะมึงรอครับเดี๋ยวรัฐบาลนี้อยู่นานพวกมึงโดนเช็คบิลหมดล่ะ นะกูจะจัดให้หมด เห็นภาพหรือยังครับท่านผู้ชมนะ นี่คือการเลือกปฏิบัติสองมาตรฐาน นะศาลฎีกาแผนกอาญาที่ตัดสินเป็นโมฆะทั้งนั้นครับ นะเพราะว่าพวกนี้มันเป็นองค์กรอิสระครับท่านผู้ชมต้องแยกนะศาลยุติธรรมศาลสามศาลเนี่ยนะครับ ต้องแยกนะ ถ้าไม่แยกแล้วเอามามั่วมารวมกันเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องจะบอกว่าโอ้ยแดงสามวามันเคารพศาลมันใหญ่ไม่ใช่ครับ ผมแยกว่าพวกนี้เป็นองค์กรอิสระ ที่พวกมันแต่งตั้งขึ้นมาเองครับอย่างสวอย่างนี้ครับ นะมันน่าเชื่อถือเหรอครับ มันน่ารักเหรอครับอย่างนั้น เลือกกันเองมากินเงินเดือนภาษีประชาชนได้ยังไง นะ แต่มันบอกว่าทำเพื่อประชาชนประชาชนประเทศไหนกูถามหน่อย นะมึงอย่ามาอ้างนะอย่ามาอ้างพวกกูนะ อย่ามาอ้างบอกว่าทำเพื่อพวกกูนะกูไม่รับ เพราะว่าพวกมึงมาจากไหนกูก็ยังไม่รู้เลย นะ หัวนอนปลายเท้ายังไม่รู้เลยครับว่าพวกมันมาจากไหนครับ นะ บทบาทที่กูเห็นก็คือมึงตีตกนะครับรัฐธรรมนูญทุกฉบับ ที่พรรคเพื่อไทยจะแก้ กูก็รู้เลยว่าพวกมึงเป็นใคร นะดูสิครับไปเป็นสภาสูงได้ยังไงครับ เลือกกันเองถ้างั้นกูก็เลือกกูเองกูเป็นสวได้สิถ้างั้นน่ะ นะเห็นภาพไหมท่านผู้ชม มันยอมรับได้ยังไงล่ะครับ เลือกกันเองยังไม่พอยังไปเลือกไปสรรหาศาลรัฐธรรมนูญปปชกกตสิทธิมนุษยชนอีกครับ เห็นภาพไหม ผมถึงบอกว่าไอ้แก้วสัน <laughs> พี่น้องบอกให้ทวงทุกวันครับ ทวงทุกวันครับ 46,000 ล้านครับ มึงเอาไปไว้ไหนใช้หมดหรือยังอะน้อง แบ่งกันคนละเท่าไหร่วะ <laughs> ไอ้แก้วสัน นะ มึงเงียบนะตอนนี้มึงเงียบ เพราะว่า มึงกลัวตรงนี้ไงแต่กูเปิดแผลมึงแล้ว องค์กรเถื่อนศาลเตี้ยปลสไอ้คตสครับท่านผู้ชม หลังรัฐประหารครับมันจะไม่ยัดคดีแล้วมันจะทำอะไรล่ะครับ ท่านทักษิณผิดอะไร นะ ถ้าโกงก็ติดคุกไปแล้วครับ เหมือนไอ้ลิมโกงเงินธนาคารกรุงไทยครับ 1,078 ล้านมันติดคุกไปแล้วไง แต่พวกมึงมีอำนาจมา20 ปีติดกี่วันล่ะครับ นะอย่างยึดทำเนียบก็8 เดือนคนละ8ไอ้สุรสายกติลาก็8 เดือนพิภพธงชัยอย่างนี้ นะอยู่เทียบเทือกล้มเลือกตั้งก็ไม่ติดครับ ศาลสั่งอยู่ครับแต่ไม่ติดพวกมันไม่ติด แต่อาจารย์ตุพรไม่เคยเห่าเลยครับ <laughs> โอ้โหต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ตั้งแต่ปี35กูขำว่ะนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยกูนี่แหละคนขับรถเมล์สาย84อ้อมน้อยคลองสาน มาทลายครับ ลวดหนามที่สี่แยกคอกวัวกูนี่แหละจตุพร มึงรู้ไหมกูก็มีที่ไปที่มาเหมือนกันนะมึงอย่าด้อยค่ากู ตอนนี้มึงไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีค่าที่จะมาด้อยค่าใครเพราะว่าค่ามึงไม่มี นะไปนอนจูบปากกับทนายนกเขาเดี๋ยว นะครับ สลิมมันก็ไม่เอานะทนายนกเขามาคบจตุพร นะครับ นะคนเสื้อแดงก็มาจตุพรว่าไปคบกับนกเขาไง ฝนตกขี้หมูไหลครับคนจังไรไปเจอกันครับท่านผู้ชม นะ ก็นี่แหละครับ กูมีอำนาจ กูจะปล่อยพวกกูออกมามึงอย่าเสือก ถ้ากูทำไม่ดี อีก3 ปีไปเจอกันที่สนามเลือกตั้งครับ นะไปเจอกันที่สนามเลือกตั้ง พวกมึงอย่าเสือกอย่าเห่าโดยเฉพาะสิทธิมนุษยชนครับมึงหยุด ไม่มีประโยชน์ครับ <laughs> มึงรู้ไหมทักษิณเนี่ย นะครับที่ไปที่มาอย่างไงครับถึงกลับประเทศได้ มึงต้องเข้าใจนะครับ มึงรับ ใช้ใครไอ้สิทธิมนุษยชน นะ มึงไม่มีผลงานอะไรเลย ประชาชนตายกลางเมืองหลวงครับเป็นร้อยศพ กูไม่เห็นบทบาทพวกมึงทำอะไรเลยครับ นะ ไม่ช่วยเหลือไม่ทางคดีไม่ช่วยเหลือถ้าเรื่องสิทธิมนุษย์หาอะไรเลยครับ มึงหยุด อย่าเสือกอย่ายุ่ง ท่านยิ่งลักษณ์จะกลับมาเดือนเมษามาอย่างไงพวกมึงอย่าเสือก นะครับ พวกมึงอย่าเสือกทั้งนั้น ถ้ารัฐบาลนี้ทำผิด ทำไม่ดี สมัยหน้ามึงอย่าเลือกแค่นั้นเอง สมัยหน้ามึงมาเป็นเองละเอาพวกกูเข้าคุกอีกกูก็ไม่ว่า แต่เวลาพวกกูมาใหญ่กูก็ต้องเอาคนของกูกลับมาที่ นะ สมัยหน้ามึงมาเป็นรัฐบาล เอากูเข้าคุกกูก็ยอมทำไงล่ะ นะครับพวกมึงมีอำนาจไง <laughs> เล่นกันอย่างนี้พี่น้องมันถึงจะ สะเทือนครับมันถึงจะหนาว นะ เห็นภาพไหมล่ะ นี่ครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราต้องไม่ยอม กับพวกมันครับนะท่านบุญทรงก็ออกมาแล้วครับ พวกคนไม่ผิดเขาจะไปขังทำไมล่ะ ขังก็ขังเพราะการเมืองท่านผู้ชม ถ้าไม่ขังมันจะสมน้ำสมเนื้อเหรอครับอุตส่าห์ตั้งธง ว่านะครับโกงจำนำข้าวครับ ไอ้หมอวรงค์มันก็ไม่มีที่ยืนครับทุกวันเนี่ยเห็นไหมครับประชาชนเขารู้ไง ว่ามันไม่จริงครับ นะมันไม่จริงเพราะว่ารัฐบาล8 ปีพวกมันไม่ได้ข่าวอะไรเลยครับไอ้หมอวรงค์ไม่มีอะไรครับ พรรคมันก็เจ๊งครับทำอะไรก็เจ๊ง นะครับสมัครเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ขนาดคนของพรรคมันยังไม่เลือกมันเลยครับมันจะมีราคาอะไรหมอวรงค์ เห่าไปวันๆครับหิวแสง <laughs> เขตเลือกตั้งเขตหนึ่งพิษณุโลกครับ เละตุ้มเป๊ะไปแล้วครับประชาชนเขาไม่เลือกมันไง นะเขตหนึ่งที่มันเป็นสสมาตลอดครับ ประชาชนเขาตื่นรู้นะครับทุกวันเขารู้เลือกแล้วเขาจะได้อะไร นะครับมึงอย่าเห่าอย่างที่บอกครับสมัยหน้าถ้าท่านอุ๊งอิ๊งทำไม่ดีไม่ต้องเลือก มึงไปบอกญาติพี่น้องมึง นะครับมันต้องวัดกันจากเลือกตั้งครับ ว่าประชาชน กลุ่มใหญ่กลุ่มน้อยนะครับ ถ้า มึงประชาชนกลุ่มมึงมากกว่าพวกกูมึงก็ได้เป็นรัฐบาลแล้วไง ในเมื่อประชาชนส่วนใหญ่เขาตัดสินมาอย่างนี้ มึงก็ต้องยอมรับต้องอดทนดิครับอย่างทรัมป์ไบเดนเขาก็ยังอดทนกันได้ครับ นะ เขารอกันได้แต่พวกมึงจะเป็นจะตายครับ เดี๋ยวเอาเรื่องนี้มากบเอาเรื่องนี้มาโอ้โหครับ รัฐบาลท่านเดียวงิงไม่มีสมาธิเลยครับในการทำงาน แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน เงินหมื่นก็จะมาครับชาวนาก็เฮครับ นะ คนใช้เงินเป็นครับหาเงินเป็นใช้เงินเป็น อย่างที่ผมพูดเมื่อวานนั่นแหละครับท่านผู้ชม เรามีเงินเดี๋ยวเราเก็บไว้ครับแต่ลูกหลานเรานี่ ไม่ส่งเสริมให้ลูกหลานเราทำมาหากิน เงินที่เรามีอยู่มันก็จะหมดนะ <laughs> เห็นหรือยังครับ เอามึงเอาไปซื้อวัวมาเลี้ยง ลูกคนที่หนึ่ง ลูกคนที่สองมึงเอานะครับเอาเป็ดมาเลี้ยง นะครับเอาไอ้ลูกคนนี้ นะครับมึงไปทำร้านโชห่วย ต้องให้เขาไปลงทุน ที่ผ่านมามันเก็บไว้ครับ นะเก็บเงินไว้ เพื่อเป็นหลักค้ำประกันธนาคารเจ๊ง เจ๊งก็ช่างมันดิครับธนาคาร แบงก์ชาติคิดแค่นั้นนะครับ เอาเงินเก็บไว้เพื่อเป็นหลักประกันค้ำรัฐบาลพาณิชย์จะเจ๊งครับ ธนาคารพาณิชย์จะเจ๊ง นะครับแล้วประชาชนได้อะไรล่ะครับ นะ ตอนนี้ก็ดิ้นดิครับแบงก์ชาติเพราะว่าท่านกิติรัตน์ ลานนองเข้าไปแล้วครับ <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาแบงก์ชาติ10 ปีนะ ปล่อยให้แบงก์พาณิชย์ ปล้นคนไทยครับดอกเบี้ยไง นะ ดอกเบี้ยเงินฝากนี่ แทบไม่มีผลอะไรเลยครับ แต่ดอกเบี้ยเงินกู้15 17ครับ เห็นหรือยังครับ นะ และใครจะกู้ไปลงทุนอะไรได้ล่ะครับท่านผู้ชม